กราบสวัสดีทุกคนครับ ก็มาพบกับผม KSChamp วันนี้ผมก็จะมาเปิดถังขยะนะครับ ก็จะมาเป็นคนเก็บขยะสักหน่อยแล้วกันเผื่อของแดงมันจะอยู่ในถังขยะเยอะนะ และก็มีกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมเปิดถังขยะนะ เดี๋ยวผมไปให้ดูนะว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างนะ ก็มาหน้ากิจกรรมนะแล้วก็กดกิจกรรมจำกัดเวลานะผมแท็บที่2นะก็จะมีรูปถังขยะนะครับ นี่เราก็คลิกเข้าไปนะครับผมก็กิจกรรมก็จะบอกว่าอย่าลืมตรวจสอบถังขยะนะเพราะมีโอกาสต่อแผนที่แล้วก็ ของที่ใช้ในแลกรางวัล ในร้านค้านะผมแลกรางวัลในร้านค้าคืออะไรนะผมเดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะอันดับแรกเราก็เข้าไปที่แผนกนะครับแผนกแล้วก็ไปที่ supply นะ แล้วก็กด กองจู่โจมนะแล้วก็กด tab นะผมแลบนะแต่เราไปงานฝีมือนะครับผมนี่ครับของที่เราที่จะไปเปิดถังขยะน่ะ นี่แหละครับก็คือไอ้เขาควายนี่ครับแล้วก็ไอ้รูป หญิงสาวนะครับผมเครื่องประดับนะครับก็จะ drop 2ตัวนี้แบบเยอะมากนะก็ ใครที่กำลังหาแลกก็ไปเปิดถังขยะได้นะครับผมก็จะ drop พวกนี้แล้วก็แผนที่นะส่วนที่ผมจะเปิดถังขยะนะครับผมก็จะไปเช็คตรงที่ Zero Dam Easy Layerly Easy Zero Dam รับแล้วก็ Backgate Space City จะผสมกันนะครับผมส่วนจะเปิดเท่าไหร่นั้นก็ผมจะเปิด 20 รอบต่อ1 map นะครับผมมาเช็คกันดูนะว่า drop จะดีไหมก็ก่อนจะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เราไปรับชมกันดีกว่า let's go มาครับรอบแรกเราก็เข้ามาใน High เลยนะก็ เรามาในส่วนของ map Zero Dam Normal นะครับผมก็รับนั่นแหละนี่ไงเปิดมาเจอแผนที่เลยนะ2ชิ้นอย่างที่เขาว่าแหละ drop แผนที่กับของในร้านค้านะ ของที่แลกในร้านค้านะ ก็ใครที่ยังไม่เคยแลกแล้วก็มาเปิดถังขยะนะครับผมก็จะได้ของที่เอาไว้แลกสำหรับร้านค้านะครับผม นี่ธรรมดาที่ไหนครับโอ้โห มาว่ะ นาฬิกาโรเล็กของแดงชิ้นแรกของเรานะผมในถังขยะว่ะเอ้ย rate drop มันดีเหรอนี่ น่าจะดีแหละเปิดมาของแดงมาเลยว่ะ เอามา รับ5นะผมรอบที่5นะ โอ้นี่ไงเขาควายมาแล้วนะครับผม อันนี้น่าจะเกลือนะโอ้โหแน่นอนอยู่แล้วมาถึงช่องอ่ะ มาไหมนี่ไง นี่ไงก็เป็นเครื่องประดับนะก็มานะครับผมก็ตามในร้านค้าเลยของ2ชิ้นนี้นะก็จะ drop ถังขยะแบบ เยอะมากนะใครที่เปิดถังขยะ บ่อยๆก็อาจจะเจอของพวกนี้นะนี่ไงแผนที่2เลยละกัน ถังขยะก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะใน map Zero Dam ก็จะมีประมาณ5ถังขยะนะก็ หายากอยู่นะถังขยะเนี่ยแบบถ้ามีคนเปิดไปแล้วก็อดอ่ะ นะก็เปิดได้สักหน่อยก็มีเสียงปืนนะ ผมก็อยากเล่นสักหน่อยอ่ะขอเล่นสักหน่อยดิ เขาเหมือนจะไฟกันเสร็จแล้วนะผมก็จะเปิดอันติยัดเข้าไปเลยนี่ไงโชว์หล่ออีกแล้ว มา นี่ไงเป็นกล่องหนึ่งกล่องนะ ผมก็จะโกงจักไปในรูนั้นแล้วกัน เอ้ย เอ้ยแฟดโดนอีก โดนกูแน่ อุ้ยอู้ เอ้ย โอ้เยี่ยมจริงๆเลยไปโดนระเบิด C4 เขาปล่อยตอนไหนว่าแม่งผมงึดเลย โอเคเราก็มาเปิดกันต่อนี่ไงมารัวๆเลยนะผมข่าวควายใครที่กำลังหาอยู่นะครับผม รอเลยนะครับผมกิจกรรมรอบหน้านะเขาให้เปิดอะไรนะครับก็ เตรียมตัวเลยเราจะได้แบบฟาร์มเอามาขายนะแบบ ขายแพงเลย <laughs> สรุปขายแพงไม่มีใครซื้อนะครับ นี่มาครับมา2แพ็คเลย2คู่เลย มาดิ ได้เวลาเป็นเศรษฐีนะ ก็รับ18แล้วนะเดี๋ยวผมก็จะไป Zero Dam Easy นะครับก็รอชมเลยว่า rate drop เขาจะดีเหมือนกันไหม นะก็ลองเช็คดูแหละ แบบ ให้คนดูได้ดูว่า rate drop มันดีไหมหรือว่าเปิด Easy ของพวกนี้มันก็ drop เหมือนกันหมดนะครับ น่าจะ drop เหมือนกันแหละเดี๋ยวเราไปดูนะว่า จะได้ไหมนี่ครับเราก็มาอยู่ Easy ง่ายแล้วนะ มาไม่ทันไรนะขาผมหักไปแล้ว เรามาเช็คกันดูนี่ไงมานะครับผม เอาว่ะทั้งแผนที่ทั้งของแลกในร้านค้านะก็ มาครับ เอาว่ะมงกุฎมานี่ไง รวยอีกแล้ว โอ้มาครบเซตเลยนะครับผมทั้งแผนที่นะทั้งของในของที่แลก อู้ อู้ วายมาเฉยเลย เอาว่ะเป็นเศรษฐีถังขยะแล้วกู เอาเรื่อง นี่ แล้วก็เปิดต่อครับ เฮ้ยถือว่าดีอยู่นะ easy ออกของแดง1ชิ้นแล้วนะครับผมเอาว่ะโทรศัพท์อีกนะครับ ธรรมดาที่ไหนล่ะ รอบที่7แล้ว โอ้ ผมก็มาเปิดในช่วงแบบท้ายๆแล้วไงแบบมันก็ใกล้จะหมดกิจกรรมแล้วก็ของราคาพวกนี้มันก็จะตกนะครับผมถ้าใครเปิดในช่วงที่มาแบบ เพิ่งรีวันนะครับผมรี เขาเรียกว่าอะไรอะ เรียกว่ารีของประจำสัปดาห์นะครับผมของแรกประจำสัปดาห์นะก็ราคาก็จะ แรงขึ้นหน่อยนะก็ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 นะ อาจจะเกินแสนเลยก็ได้นะถ้าแบบ คน ถ้าแบบมันหายากนะครับผมราคาก็ to the moon นะครับผม เราก็มาดูในเกมกันต่อนะก็ ออกบ่อยอยู่นะดูดิอุ้ยออกไม่หยุดเลยว่ะถ้าแบบเชื่อถ้าเป็นช่วงต้นนะผมมาฟาร์มที่นี้นะเฮ้ยผมรวยเลยนะเนี่ย เอาผมก็จะเช็คตรงนี้หน่อยแล้วกัน ไม่มีผมก็จะมาแวะๆเปิดสักหน่อยกล่องส้มชอบแจกของไง โอ้โห ไปเปิดถังขยะกันดีกว่าไหม <laughs> ก็มีคนมานะผมก็ จะติ่มอยู่ในไอ้กล่องส้ม นี้หน่อยแล้วกันแบบ เช็คหน่อยอันตรายนะผม easy ก็มีเซตตึงนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเซตตึงนะ เรามาเซตการ์ดไง เราก็ต้องเล่นแบบ ติ่มๆหน่อยเล่นรอบคอบหน่อยนี่ไง ค้นของอะไรล่ะพ่อหนุ่ม เรียบร้อยโดนเลย ช่วยเราด้วยนะคือนี่ไงเดี๋ยวผมช่วยให้ <laughs> โอ้ K417 นะครับผมโอ้ถือว่า พอได้นะเขามา easy เขาแต่งเซตแบบนี้มาแสดงว่า เขาก็ test ดีเหมือนกันนะผมก็ ไปเลย นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนเขามาไง รีบดึงรีบออกดีกว่า เรามาโฟกัสถังขยะต่อ <laughs> เกลือนะเกลือ แผนที่ออกเยอะมากเลยนะ โอ้ easy นี่ก็ drop ของดีอยู่นะเนี่ย ผมมาฟาร์ม easy ดีกว่ามั้งถ้าเวลาจะฟาร์มใช่ไหม ไม่ไปละรับอะ ส่วนมากรับนี่ยิงกันยับไง <laughs> แต่ก็ฟาร์มได้อยู่มันก็ไม่ได้ยิงกันยับหรอกนะ ก็เราฟาร์มแล้วเราก็ออกไง ชิวๆ ก็ ก็แอบเกลืออยู่นะ มาครับรอบที่20แล้วนะครับผม Zero Dam Easy แล้วก็สำเร็จไปแล้วแล้วก็ไปต่อที่ Layerly Easy นะครับผมรอบที่1นะ ก็มาดูกันเลยว่า Layerly เขาจะ drop อะไรให้เราไหม นี่ไง drop จริงด้วย นะแผนที่ทั้งนั้นนะครับนี่ไงว่าแล้ว ได้แผนที่ไม่ว่าต้องไปเปิดหาอีกนะ เปิดรัวๆเลยนี่ ส่วนของ Layerly ก็มีถังขยะอยู่8ที่นะก็ ทุกคนก็ไปหาใน Google เอาแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนบ้างนะ <laughs> ก็เยอะอยู่นะครับ ก็หาง่ายอยู่นะ ส่วนมากเขาไม่ค่อยเปิดถังขยะกันครับมันเกลือไงแต่มันมีอีเวนต์มาไงเราก็ต้องเปิดให้คนดูบ้างนะครับผมเปิดให้คนดูได้ดูนะว่า rate drop มันดีไหมก็ ส่วนมากก็จะเป็น rate drop ไอ้พวกของแลกในร้านค้านะจะออกเยอะสุดนะ เนี่ยเห็นไหมก็ออกตลอดเลยนะ ของที่ออกต่อไปก็ เกลือผมว่าแม่งเนี่ยเห็นไหม สีฟ้าสีขาวนะเพราะมันเป็น easy ด้วยแหละนี่ไงโอ้โห พูดถึงปุ๊บตุ๊กตามาเลยว่ะ นะ12แล้วนะครับผม โอ้แผนที่โอ้ เขียวทั้งแผ่นดิน นะ เอาเห็นไหมก็ออกของในร้านค้าเหมือนเดิมนะ rate drop ก็จะดี rate drop ก็จะสูงขึ้นนะ หมายถึง rate drop ไอของที่แลกในร้านค้านะครับผมไม่ใช่ rate drop ของแดงจะดีขึ้นนะ ถ้า rate drop ของแดงดีขึ้นนะผมว่า ถังขยะผมไม่น่าจะได้เปิดหรอกนะคนอื่นน่าจะเปิดกันหมดละเนี่ยถ้า rate drop ของแดงออก ผมน่าจะออกแล้วแหละ <laughs> แต่ออกมา2ชิ้นอยู่นะครับ ก็รอชมต่อไปว่าของแดงจะออกอีกไหม 18 ก็ออกเหมือนเดิมเลย <laughs> ก็เกลือนะ ก็มา 19 แล้วก็ใกล้จะจบแล้วแหละนะครับผมเรยารี่นะ นี่ 20 แล้ว โอ้โห ก็มาในส่วนของลับอีกแล้วนะ ก็จะเป็นแบ็กเก็ตกับ Space City นะ ผสมกันให้ถึง 20 นะ เพราะ rate ในการเข้า Space กับแบ็กเก็ตน่ะ มันราคาเท่ากันเลยนะ ก็ 187,000 ใช่ไหมคนดู ก็ประมาณนั้นนะ เป็นไงล่ะ รอบที่ 4 นะ ก็ เกลือเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย ถังขยะนี่มันก็เกลือเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าไม่มีของในร้านค้านะ ผมว่าก็เกลือนะ <laughs> นะผม เปิดอยู่ก็มีคนมาหาเลยแจ็คพอตจัดเลยนะ รู้ๆเอาจรวดยัดผมเลยดูดิ เฮ้ย โอ้โห โดนไฟอีกนะครับ ผมก็ โดนลุมไง3 รุม 1อ่ะ มาดูกันว่าผมจะรอดไหม นี่อติยัดไป โดนด้วยนะครับผม เป็นไงล่ะ กลัวเลย กลัวเลย ติด C4 ไว้ข้างกำแพงครับ แล้วก็ไปที่หน้าระเบียงครับ นี่ไง มีตัวนึง เอ้ย เอาดิ มาดิ แล้วก็ผมจะล็อกหน้าประตูตัวนึง มาดิ มาเลยอีกตัวครับผม ดาวไป2แล้วเป็นไงล่ะ มุมดี มีชัยไปกว่าครึ่งนะ จังหวะแบบ คาดไม่ถึงใช่ไหม คาดไม่ถึงกันเลยใช่ไหมล่ะ มา3ล้ม2ไปแล้วนะ ผมก็จะไปเอาเขานะ แบบเหลืออีกตัว ผมไม่กลัวครับ ผมไม่กลัว นี่เขาปิดประตูหนีผมมา เอาว่ะ เอาว่ะ ปาไฟว่ะ เอ้ย ไปไหนล่ะ แม่สาวน้อย เขาจะดึงเพื่อนนะครับผม ตอนนี้ผมจะยัด C4 ไป ผมว่าไม่ใช่ละ ผม เอาเข้าไปเลยดีกว่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยลุกขึ้นมา เอ้ย เป็นไงล่ะ มาดิ มาดิ แล้วก็เก็บของอ่ะ โอ้โห เซตการ์ดว่ะ อีกตัว โอ้ AUG อุ้ย สวยซะด้วย skin สวยจัด เฮ้ย อยากได้จังเลย เราก็มาดูอีกตัวนะว่า มีอะไรบ้าง โอ้โห เทสดี เทสดี AUG 60 นัด ไฟกันเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมนะ เราเก็บขยะขายนะ รอบที่7แล้วนะครับ มาไหม ของดงของแดงเนี่ย มาอย่างงี้ โอ้โห ปูน ปัตตะ โอ้โห มาแบบนี้เขาควายนะครับผม เด็ดดรอปที่ดีนะ โอ้ มาไหม มงกุฎมาแน่นะ ข้างล่างนั่นน่ะ โอ้โห 11 แล้วพี่มาหน่อยของแดงอ่ะ มา2ชิ้นเองเนี่ยอันนี้ขนาด โอ้โห สเปซกับแบ็กเก็ตนะเนี่ย มาไหม โอ้โห แผนที่อีกแล้ว ผมว่าแม่ง rate drop ก็ตามที่เขาบอกเลยนะ ตามที่ในอีเวนต์เขาบอกเลยนะครับผม เราอย่าไปคิดมากนะ อีเวนต์เขาบอกว่าเพิ่มอะไรก็เพิ่มอันนั้นแหละ ไม่ใช่แบบว่าเพิ่ม rate drop ของแดง ในถังขยะนี่โอ้ยถ้าเป็นแบบนั้นผมเปิดเลย <laughs> วิ่งเปิดถังขยะทุก map นะครับ แต่นี่มันเป็นของในร้านค้ากับ map นะครับ เราก็ต้องเข้าใจหน่อยมารอบที่19แล้วผมก็สรุปให้แล้วนะครับผม โอเคก็ไว้เจอกันใหม่เลยละกัน